กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้ค่ะว่าท่านได้ไปใส่ลุงเขียวกับมา เลาะน้ำน้ำแจ้งน้ำขึ้นนะครับผมอยู่แถวฟังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พอถากับบ่มานำขาอ่อน เออ นอนว่าท่านลูกอยู่ลุงเขียวก็เลยอ่ะเอานอนไปลุงเขียวไปทางซี่สะดอกว่าเลาะมื้อนี้ เรียกว่ากันไว้พากันไปใส่เบ็ดอีกละ มื้อนี้ว่าเสาเงียน กิเลส แต่เพิ่นได้ว่าโอ้ให้นอนก่อนนายเพนว่ามื้อนี้บ่ไหวเพิ่นน่ะว่า ก็เลยปล่อยเพิ่นนอน ลุงเขียวก็เลยได้มา มื้อนี้ก็เลยมาทางนี้เนาะน้ำซี่น้ำแจง มากับมาพ้อพี่พ้อน้องอยู่ทางนี้ก็ยกสะดุ้งจะย่อพอดีครับผมกลับไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับผม เบิ่งน้ำขึ้นแหน่พี่น้องนี่มาฮอดพอทางนี้เราก็กำลังสิลงยกพอดี คุณยายกำลังกินข้าว เอาข้าวมาส่งแม่ ก็เลยมายกถานี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งวิธีการยกการเอาลงนี่ เฮ็ดง่ายๆ โอ้น้ำน้ำไหลน้ำนี่ครับผม ตัวนี้มันยังขึ้นอยู่เนาะน้ำเนาะ
จ้า
ตัวนี้ก็ยังว่าน้ำยังขึ้นอยู่ครับ นี่น้ำก็ยังขึ้นอยู่ เขาก็ เบิ่งวิธีการเบิ่งแต่ละบาทมีหลายปานใดสิได้หลายบ่จังซี่นะ แต่นี่บ่มีปลาอย่างนี้ครับเป็นปลาซิวเนาะส่วนมากเนาะ
จ้าปลาซิวปลาแก้ว
ปลาซิวปลาโอ้ปลาแก้วก็มี
จ้า
โอ้เป็นปลาซิวปลาแก้วครับผม นี่ครับ รอเบิ่งกันแต่อันนี้บ่โดนพี่น้อง ย่างกับแค่สูงสุดกับสี่นาทีห้านาทียกทีหนึ่ง นี่ครับผม โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องพูดอ่ะ แต่ได้บาทละซ้ำนี่เอาเอาดูสูเอาเนาะ
จ้า
นี่ครับผม
เอาดูสู่เอาหากินซื้อวันหาขาย
<laughs> เด็กนั่นก็เฮ็ด สมปลาจอมเฮ็ดนั่นเนาะ
เฮ็ดหมกไว้เฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ
โอ้ เบิ่งพี่น้องโอ้นี่เป็นปลาซิว ปลาแก้วแกมกันเลยเป็นบ่คือมีซุปปลาอยู่ตัวนั่น
นี่คือปลานี่ปลาแก้ว
โอ้นี่ครับผม นี่ครับ
เอ้า
เอาใส่เลยเอาใส่เลยนั่นเลยบาทนี่
ปลาซิวปลาแก้วปลาสอยน้อย
โอ้เรื่องเพิ่นก็เต้นอยู่พี่ตัวเนาะแต่ว่าน้ำมันแห้งบางนี้เป็นบ่
จ้า
ทางนี้น้ำมันแห้งครับผม นี่ก็เลยเอาลงบ่ได้
น้ำไหลแห้ง
โอ้บาทละแต่ละบาทบาทละหมกอยู่ดิพี่น้อง บาทละหมกหน่อยอยู่
สองสามบาทก็เลยข้อหมก
อืม
ทำสิกิน
ซ้ำสิกินนี่บ่นั่นเนาะ
แม่น
มาเอาเทียสองเทียได้กินเลยพี่น้อง
หาแน่กินเลี้ยงตัวคำหรอก
<laughs> ดีครับเบิ่งเบิ่งเอาลงอีกบ่โดนนี่พี่น้องแต่ละเทียนี่ เนี่ย จอดลงไปเบิ่งแน่ อืมนี่ครับนี่นี่นี่เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับผม เฮาสวนน้ำหมองน้ำไหลจังซี่ล่ะว่าติ
จ้า
ทางพุ่นกะ คุณแม่เพิ่นก็กินข้าวอยู่ ก็เป็นสะดุ้งของคุณแม่จังไรก็สิมายกสะดุ้งขึ้นได้บาดนี่ ยกทั้งสะดุ้งทั้งหยังครับผม ทางนี้ก็ เอาปลาซิวครับ ปลาซิวปลาแก้ว พี่น้อง เบิ่งแน่เพิ่งออกไปน้ำครับขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งแน่ ได้คือเก่าบ่พลาดจักบาทครับผม เบิ่งแน่ ถือคือเก่าถือคือเก่า ตุ่มตุ่มมาหมอมันขาดที่บ้านนี่ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้อง เอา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  โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง เฮ็ดตัวหน่อยเฮากับผิดทีผิดทันเอาเนาะ
นี่กระติกน่ะอันนี้
ครับผม
ให้บันไหนบ่ผัวกับเมียไหม
ครับเบิ่ง เอา เอาคุณลุงดึงขึ้นแล้ว สิมีปลาบ่มีพี่น้อง
นี่ก็ปลาเกี่ยวแล้วมันหลอด
โอ้ปลาหน่อยมันหลอดติดตรงยังยังโอ้เป็นปลาซิ่วไปมันหลอดคือกัน โอ้สะดุ้งเป็นปลาหน่อยแดนตกแดกตกแดกเนาะ นี่ครับ มันต้องมันต้องมันต้องใส่ย่างนั่นก็ต้อง ทีทีตาทีทีมาลง นี่ครับผม อืม เจ้ บาทนี้นี่ครับผมโอ้ขึ้นมาคือเก่าบ่ผ่าจากบาทเพิ่งแน่ โอ้หายจริงไงครับอีสานบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง เพิ่งแน่ โอ้ยแต่ละบาทนี่ ถือสุบาทไหม
เอาถ้วยหน่อยมาให้ตักมัน ฟองออกเมื่อ ถ้วยหน่อยมันฟองมันเต้นออก
โอ้
พี่มันอยู่ในถุงหน่อยพี่
นี่ครับผม
โอ้ยทางพี่เส้นลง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 
เดี๋ยวมัน ถ้าคุณถ้ามุนกับถ้าคุณกับสินันอยู่ดีเนาะ นี่ครับ เอาเอาลงไปอีกแล้ว บานนี้จังหวะสิขึ้นมาที่คุณแม่สิลงไปที่คุณแม่บานนี้คุณแม่ เตี้ย เออเอา เออเออ ว้าย เฮ็ดไปขันมดมือนี่ได้บ่หน่อยนี่เนาะแม่เนาะ ครับผมเอา นี่ครับ เบิ่งน้ำกันครับผมเนี่ย นี่ครับผม บานนี้ก็ขึ้นมาอีกบ่โดนครับบานนี้บ่ถือเอาลงไหม <laughs> นี่ครับผม นี่พี่น้องพ่อเปิดมาอยู่กับตีเขาอีกกันนะพ่อ โอ้ยเบิ่งในพี่น้องเบิ่งใน โอ้อันนี้เขาใส่น้ำแข็งนะพ่อมสิพ่อเนี่ย
น้ำแข็งพอ
โอ้กันเนาเนาะ
มันมีเน่า
นี่ครับผม
เดี๋ยวจะนั่นกับเราไม่ใช่
นี่เจ้าน้อยกะโอ้น้ำแข็งก็ยังสั้นอะไรหรอกแม่ นี่ครับผม อ่าเบิ่งอยู่ในนี่ครับโอ้อันนี้ยกพระท่านตะกี้เสียที่พี่น้องเนี่ยมาเพิ่นโดน คุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าตอนแรกปลาแก้วปลานั่นสิเขาครับผม
โอ้ยเบิ่งในเสียง
นี่
กันมันถือ
นี่ครับ
ไปไหนอยู่
ทางคนยกขึ้นมาปลาอีไทย นะครับยกขึ้นมาแต่ปลาหน่อยหลายแต่มันห่างเนาะ ครับแต่ปลาไทยตัวหนึ่ง แต่บ่เอาว่าตัวเดียวบ่เอาสิปล่อยลงอีกคือเก่า นี่ครับ นี่ การนกสลุงสยอ นี่แหละการวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของคน เอ่ออีสานคนบ้านนอกของหน้าเฮา เพราะว่ามันไปไสบ่ได้หน้าก็ไปเบิ่งบ่ได้น้ำมูดิครับ นี่ พอน้ำท่วมหมดอยู่แถวบ้านหนองแก้เฮานี่ตัวนี้นี่เป็นเกาะกลางน้ำหรอพี่น้อง <laughs> นี่ครับเอาหมู่นี่ น้ำท่วมครับผม นี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครต์กดติดตามให้ลุงเขียวนำว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหายังไงจังไงพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับผม ขึ้นมาคือเก่าพี่น้องโอ้ยบ่ผาด
ว่า
บ่ผาดจักเสียเลยเนาะ ห้วยคันอยู่นี่คันไม่ได้คิดเป็นบาทก็ไปหมกนี่อยู่นี่หมกละสิบบาทได้บาทละสิบบาทคนนี้เนาะ
วิเอาล่างออกซะกัน
เบิ่งไง คันหมกละคันเฮ็ดหมกขายซ้ำนี่ที่สิบบาทได้บ่ลุงซ้ำนี่ เนาะ คุณแม่ พุ่นน่ะโอ้มันต้องเอาขวดเจ้าคือเก่าแล้วจังบ่เต้น
ก็สิประมาณนั้นล่ะ
เรื่องเอาขวดโคกขวด
เอานั่น
ขวดโคกคือเก่า
มันมันเป็นพื้นนะนั่น
มันมันตื่นมันตื่น
มันมันมันต้องเป็นตะแกรง
เออมันตื่นเนาะ มันเต้นปลาขึ้นมาไหมมันเต้นเด้ปลาสดๆอ่ะ เบิ่งในพี่น้องเบิ่งไง พุ่นน่ะ โอ้ย
อันนั้นมันบ่ถือติ
มันหนัก
นั่นว่าแล้วมันต้องอมน้ำวะ
ตัวนั้นมันมันมันเป็นผานั่นติ
แม่นมันต้องอมน้ำ
มันมันคล้ายๆกับผาหมูเฮาตัวตัวนั้นแม่นบ่ โอ้มันบ่ลงฮอดพื้น นี่ครับ โอ้เวลาเอาขึ้นแม่นบ่พ่อ นี่ครับมาเบิ่งคุณพ่อว่า ตัวนี้มันหนักพะนะว่าคุณพ่อว่าตัวนี้มัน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 เป็นอมน้ำบ่ลงหอดพื้นครับ ตัวนี้ก็เป็นมุงเป็นมุงบ่อันนี้เป็น โอ้ตัวนี้เป็นมุงคนละแบบครับผม นี่พี่น้อง คุณพ่อว่าเป็นมุงคนละแบบมันก็เลยหนักเวลาเอาขึ้นครับผม นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ยเบิ่งในพี่น้องเอ้ย เบิ่งใน นี่ครับผม จากนั้นก็ยกขึ้นมาอีกเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งใน เบิ่งนะเบิ่งคุณแม่ก็นอนเป็นผู้ตัดตักนี่ครับเนี่ย
ปลาซอยน้อย
<laughs> อันนี้
เรามาหาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายเบิ่ง
ปลาซอยน้อยเขาถึงกัน
นี่ครับ แม่นบ่พ่อ
นั่งลงแน่
ซอยน้อย
เบิ่งใน
ปลาซอยน้อย
นี่ก็ซอยน้อยก็มีแล้วคุณพ่อว่า
ปลาซอยน้อยปลาแมน
อืมนี่ครับ
ปลาเกี่ยว
นี่
เกี่ยวหลายก็ปลามันเกี่ยวเลยปลาปลากิ้ว
เริ่มขึ้นละแดดออกขึ้นมาคือ
แดดอ่อนแดดอ่อนถึงปลาแก้วเขาฟังบ่แม่
บดบัดได้ภาพรวดแล้ว
เจ้
นี่แต่มันให้ก็ได้ ได้โยมัน
นี่ครับผม
ผู้เฮ็ดน่ะบ่
เบิ่งแม่พี่น้อง
ถึงมันอยู่ผู้เฮ็ด
เอาขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องขึ้นมาอีกแล้วเบิ่งแน่
ว่ามันเฮ็ดยากว่ามันว่าอันนั้น
โอ้ยเบิ่งแน่
มันบ่เขามันบ่เขามันอ่อนมันมัน
นี่ครับ ย่ามเอาขึ้นเป็นบ่พ่อตัวนั้นเป็นบ่ นี่ครับผม ก็ได้บาทละบาทละมกบาทละสิบเอายกทีหนึ่งได้สิบบาทยกทีหนึ่งสิบบาทมือหนึ่งยกสองร้อยเทีย โอ้ เอาลงไปน้องแม่เนาะ <laughs> มึงนะครับ
ถิ่มก้อนหินด้วยนะนั่นนั่น ก้อนหินแท้แน่